เฮ้ยมันปาอะไรมาวะเนี่ยแฟดแน่เลย
แฟดว่ะ
ปิด สโมกบนอ่ะมีไหม
สวยใครไม่รู้แถบใครไม่รู้แฟดให้ได้ตัวหนึ่ง
อืม เป็นอย่างเป๊ะอย่างเงี้ยนะ
คุณเอามา มันแฟง มันยิงเฮ้ยมึงอย่ายิงมั่วดิ เฮ้ยอย่ายิงมั่วดิ บนนี่แหละตัวหนึ่งโอเคสมมติหมดแล้ว นั่นมันรอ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  ระเบิดอยู่ตรงกลางสมมติกันหน่อยโอเค ค่อยเล่นได้นะ ตรงนั้นตรงเนี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยยิงโดนได้ไงวะ
โอ้ตาย
มึงไม่ยิงตัวใกล้เหรอ ตาย
อุ้ย
อุ้ยไอ้ดับ
อุ้ยวันเทพวันเทพ
ไอ้เหี้ย เหลือยัดกระสุนอยู่
มัน
ระเบิดอยู่หน้าประตูอะตายไหม
ซ้าย ซ้ายตัว
เอ็ดับนะ
อืม
มีซ้ายตัวหนึ่งนะปืนกล
ฟิวมาบอกเพื่อนก็ดีนะ
โอ้ย
เย้
เออกับปิวไปคนละระดับอย่างนั้นฟิสิกส์
เอ้ย
ไอ้ดับ ฟิสิกส์อะฟิสิกส์อะไรอะ
<laughs> มันเปลี่ยนปืนเป็น เอ เค แล้ว
โอ้ยโอ้ยมันวันแทบใส่กูอะมันมา
มัน
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเดินเข้ามาไอ้สัตว์
เก็บระเบิดแล้ว
หล่นไปดิ
มันมาเก็บระเบิดแล้ว เอ่อมีใครเฝ้าเออคนออสพี่คน
โอเค
แม่นนะ
อืม
แม่งยืนวัดเลยอะไอ้เหี้ยไม่ฉีกไม่ไม่ฉีกเป้าเลยไอ้เหี้ยคนปกติแม่งต้องฉีกเป้าอีกน่ะดูดิ
นี่ไงปักปักจิกไง
NOFIW แม่งคนมั่นใจ
เออเด้งอีกแล้ว
เออ
นี่อีกแล้ว
นั่นแหละมันเด้งแบบนั้นแหละ
เออ อ๋อเลย
แต่นี่มันติดกำแพงไงแต่ไอ้ไอ้เมื่อกี้มันไม่ติดกำแพง
ดับ
มันลอยไปนู่นเลยเอาอะ ตายยัง
ยัง ยิง
กระสุนผมจะไม่เหลือแล้วเนี่ย
ดีนะกูเอาแค่ฟาร์มาร์มา ไม่เอา เอ็ม สี่ มา
อุ้ย <laughs> ทำไมตัวมันเด้งอย่างนั้นวะ
เก็บปรับใหม่ อุ้ยอุ้ยอือระเบิด
ตัวเพื่อนสองตัว
ระเบิด
สไนด์อีกตัวหนึ่งเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเด้งกันนะ ทำไมเกมมันเด้งกันนะ ยิงมาดิเฮียแปลกๆ
กระโดดยิงปั๊บ
โอ้โห
กระสุนยิงครับ
เอบนโดนแน่มีใครอยู่เอบนก็เฝ้าๆหน่อยนะ
โอ้ยสองตัวเอบนจริงด้วย สองสามตัวเลยใครก็ได้ไปช่วยเอบนที
นั่งอยู่
ขึ้นไปแล้วตัวหนึ่งนะ
ปังไปแล้วสอง
อุ้ย
ศพปืนกระดิ่งใครว่า NOFIW นี่วะ
คนละทิศเลยอะเมื่อกี้โดนยิงอะมันดี
อุ้ย เอา
เงียบก่อนเงียบก่อน
กระดิ่งลงพื้น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไปไม่ใช่ละ ไม่ ยิงแล้วฝั่งขวายิงฝั่งขวา เชียร์ลังกองด้วยนั่นไงเจอแล้วในบ้าน
บน A short A short
รีวิวโรเตทไปวางบีไป
A short A short
ตรงนั้นตรงนั้น NOFIW นั่นนั่น เออนี่ไงโปกว่า
professional เนี่ย
กูว่า
สมองสวยเอาเอา
เอ้ยไอ้เหี้ย
เอาเอายิงกันทำไมวะเอายิงกันแล้วเอา คุณคุณน็อตเพื่อผมเพื่อผมยิงกัน
แล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
มันยิงกูก่อนอะ
คุณน็อตระเบิดอ่ะขอระเบิดหน่อย
น็อตอะไรไม่ใช่กู
เองว่างเลยดู
ดูระเบิดด้วยดิกว่าจะเรียกชื่อ ผมยิงผมยิง นิ่งไว
อุ้ย้
แฟดแฟด
ยิงกันทำไมเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรกัน
ตั้งใจยิงไอ้เหี้ยเพื่อนโดนแบนป่าวะ
โอ้ยเป็นอะไรกันมายิงกันตอนนี้เนี่ยเล่นโกน
นิ่งไว้
<laughs> เป็นอะไรกันมายิงกันเนี่ยเป็น
จะเล่นเกมนี่หานี่มาก่อน
<laughs> เป็นอะไรยิงกัน
ข้างล่างเนี่ยนิ่งไว้ ปาเลย
<laughs>
<laughs> นิ่งไว้
เอาไปดิเป็น
กูบอกให้นิ่งไว้แม่งเอ้ย
เป็นที่อะไร เจ็ดแม่ยิงกันอยู่นั่นแหละ
มันแต่ว่ามัน
มันกระจุกกันอยู่ตรงนี้
แต่ว่ามันเจ็บมากเลยอะ
ตัวน้องกลาง
ฝั่งไหนซ้ายขวา
กลางนี่ตรงนี้เลยนะ พอเราซ้อนนะดูบนไว้ด้วยไปละ
อุ้ย อะไรวะ
โทษโทษผมไม่ได้ตั้งใจยิง
เกิดอะไรขึ้นอะ
มันยิงจากตรงกลางเมื่อกี้สโมกปั๊บผมเห็นเลย
ไม่เมื่อกี้น่าจะปล่อยผมคนเดียวเว้ยวิ่งมาไหม
เอ้า
ปาเลยวะ
อ๋อระเบิดไม่ได้อยู่นี่ด้วย
อืมบิวกลาง
โอ้ย <laughs>
ไ
เกมเป็นที่
ประวังมีตัวเข้าหลังนะ เฮ้ย
โอ้โห
ตายพร้อมกันด้วย
ทำไมทำไมตัวมันไหลฝือกันนะ โจรไอ้ถ้าบอกไอ้โจรภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะ
โจร
โจรโจร
โจร
โจร
โจร What is this โจรโจรมาเห็นกับตา
โจร อืม
มันกับบอกฟังเพลงอะไรครับมาสั่งวาเดสมาสั่งว่าให้เศร้าฮักได้จังใด
อืม อืม พี่ครับฟังอะไรอยู่ครับ
ตัวหนึ่ง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มาเถอะ
นอกนอกนอก
อ่าผมเดี๋ยวผมยิงให้
ข้างนอกตัวหนึ่งนะ
เจ็บเจ็บ
กำลังวิ่งไป
โอ้โหเจ็บมากเจ็บมากข้างบน
วัด reload แล้ว
ไอ้เหี้ยมันสโมก
โดนปืนพกไปสามนัดแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
ว้าว ว้าว ว้าวมัน
มันไม่เด้งกว่าเรา
มันกระเด็นอยู่ดี
ได้อีกแล้ว <laughs> มันได้อีกแล้ว
ยิงไปข้างหน้ามันกระเด้ง <laughs>
ไม่เห็นวะเอ้ายิงเพื่อนอีกเอ้า เตรียมพร้อมทุกคนให้ชนแก้ว มา ไปวิ่ง เสียงคนเหยียบเหล็ก มึงเจอกูคุณน้อยคุณน้อยช่วยด้วยคุณน้อยช่วยด้วยผมดูแลคุณน้อยข้างหน้าผมยิง เอาเชี่ยมึงยังเออ
มัน burst mode วะเข้ามาเข้ามา
เอามาผมตามอยู่ บนบนบนเนี่ย
ยิงหน่อย
ไปไหนวะ ไม่มีเลยไม่มีไม่มีมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้
บนเนี้ย บนบันไดลิงเนี่ย
ใช่แต่ตรงนี้มีหนึ่งตัว
ไม่มีไม่มีได้ไหน
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ไม่เห็นยิงให้หน่อย
บอกว่าตรงนี้มีหนึ่งตัว
วัดฟังฟังปนุษสวย
ได้ ไป
ไปบนหัวนานไปเลยออกไปข้างนอกแล้วขึ้นบันไดข้างนอก
ฟิวก็นอนตัวหนึ่งไปแทงแทงแทงดูแทงไว้
เอามันดักบันไดอยู่
ดูแทงไว้
<laughs> นู่นนู่นน่ะมันปิวไปนู่น
<laughs>
เย่
มา ไอ้เหี้ยใครตายครับ
บนหัว
ไม่เห็นมีใครเลยวะ มามามาดันมาดันมาดันมาคนหนึ่งคนหนึ่ง ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่โดนไฟตาย ไม่ตายว่ะ
เออตาย
เออ
คนนั้นถ้าผมเปิดไปจะเป็นอะไรปะวะ
โดดเป็นลิงเลย
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
เปิดดิเปิดดิ
อ่ะอ่ะอ่ะคุณดูจอคุณนอนเลยอ่ะมันเป็นไงวะ
ไม่อยู่เหรอ
โดน
ไม่บอก
อยู่
โอ้
ไม่บอกก็อยู่
เปิดดี
เออ
<laughs> เปิดเลยเปิดเลยกูก็เปิด
<laughs> เป็นเหมือนเมื่อกี้
ก็บอกดีๆเออมันอยู่ตรงนี้อ่ะเออกูจะได้รู้ด้วยมันเปิดจะเป็นอะไรไหมกูก็เลยแนะนำไม่ต้องเปิด
โนฟิลบอกเปิดเลย
อุ้ย
เอ้าเหี้ย
หายเลยผม
อยากอัดคลิปเลยขนาดนั้นเลย
เนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะจะจะดูอยากดูอ่ะ
รอดูรอดู
อัดอัดช่วยอยู่
อ่าแล้วผมดูจอใครได้นะ
โอ้ย
โอเคโนฟิวผมเห็นผมเห็นได้ปกติอยู่
ข้างบนข้างบน
มันจะมาเออ
อยู่ข้างบนนะระวัง
เอออันนี้ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นแต่ว่าต้องยิงหัวเนี่ยเลยมันถึงจะเด้ง
อ่า
เนาะ อุ้ย
เออ
เด่น
นี่ไงคุณนัท
เดี๋ยว
กูกระเด็นกูกระเด็น
นี่ไงแน่แน่คุณ คุณนัทเด้งไกลมากเลย ไปกูทำอะไรเนี่ย
นั่นไงปีมาแล้ว
<laughs> หมดตัวแล้วใจเลย
เอ้ยตัวนี้ไม่เด้งว่ะ อื
<laughs>
ม
ไปเอว
แจ็คแมคโครเนี่ย
อืม
แจ็คแปปโฮ แจ็คฮิปโป
ไม่ข้างนอกมันเดิมอีกอะ มีไหม
โอ้ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
วันแทรป
มา
รอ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 
อุ้ยปีอีกแล้ว
อ้าวไม่รอเลย
ข้างนอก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 
สองตัวสองตัว
ขึ้นไปข้างบน
ไปไปไปหลีกข้างนอกช่วยดิคนขึ้นข้างบนมันต้องโดนยิงฟรีดิ
อืม
บอกแล้ว
มัน
<laughs>
อย่ามายืนส่องกันอยู่
ไม่เด้งวะ
ปาดขวาเพื่อหวังผล
อืม
แอ๊ก มันมาสร้างสีสันให้เราแน่เลยทำเงี้ย
เกี่ยวเลยเมื่อกี้เสมอไหม
ไม่ ไม่รู้อะเมื่อกี้
ก็สิบสองสิบสอง
อืมตามเมื่อกี้เสมอ
เออว่ะ
ตานี้มันจะไม่เหมือนเดิมมันเสียงอยู่ห้องโคกเลยวะ
ผมไม่ไม่ผมผมเปิดประตู
ตู้แดงเนี่ย
กี่ตัว
เยอะ
ลงไปแล้วลงไปแล้วสองตัวสองตัวหน้าเลย
ไม่ตายอีกแล้วเออสวยยิงให้หน่อย
ตัวกี่ตัว
โกดังแดงโกดังแดงตัวนึงโกดังแดงตัวนึง กูดูกูดูจอกูดาแดงเอาดิควักควักกูดาแดงข้างหลังวันอ่ะยิงกูดาแล้วโอ้มันตายแล้ว
เจ็บมากเจ็บมาก อืม โอเคหลัง
โอเคอีกตัว คุณเอาดิยิงดิมันมันจะเด้งไหมแฟด
วิว วิว
แฟดแฟดแฟดก้ม กูจะดูมันเด้งถึงไหน
ไม่เด้งวะ
โอ้ไม่เด้ง
เคเอเคเอเคเคข้างข้าง กูจิ้มใครวะ อ๋อเพื่อน
ไม่รู้แต่ โอเคแปลว่าลงเข้าไปขึ้นบันไดไม่คุ้มมีตัวดักบันได
หมด
ก็ก็ไม่ไปนะ
ตั ว และ ไหนว่าชอบเป็นข้างนอกโอ้ยใครปาระเบิดเข้ามา
<laughs>
ก็เข้าก็ระวังแค่บันไดนะ
อุ้ย อ่าได้ฟรีหนึ่งตัว
อยู่ข้างบน
บนแทงเหรอ
ใช่
มันเด้งไหม ถามมาเดียวมันเด้งไหมเดี๋ยวโอเค
สามตัวสามตัวข้างนอกเลย โอ้จะตายแล้วต่อทีเออ
มันเด้งไหมเนี่ยมันเด้งไหมเนี่ยมันเด้งไหมเนี่ย
ลองยิงคุณน็อตดิคุณน็อตเด้งไหมวะ
เอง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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนอยู่ข้างบนแทงไหม
อีกตัว อีกตัวหนึ่งผมว่าอยู่บนแทง
ใช่ไหม
มาไงวะนะ
โอ้ย
หลังกล่องหลังกล่องเนี่ย
มันเด้งไหม
อืมไม่เด้งว่ะ
โอ้มันหายแก้บั๊กแล้วอ่ะ
สบายใจ
ตัวหนึ่ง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  ตัวหนึ่ง
ตายดิวะไอ้เหี้ยลูกสองสามนัดแม่งไม่ตายสัตว์เอ้ย
ว้าวว้าวกับผมกับผมหลายตัวเลย
กูตายแล้ว
เอา
เก็บเลยสามตัวเลย NOFIW ลงไปได้นะวางอะตรงนั้น
ตัวผมตัวผมตัวผมตรงห้องโค้กอ่ะอย่าเพิ่งมาเยอะเยอะ ผมรอมันมาเลย มีใครอยู่ห้องโค้กไหมตอนนี้
มีข้างนอกตัวหนึ่งอ่ะ
เยี่ยมีแต่ มีแต่เพื่อนลิงผมแป๊บนึงผมซ่อนนี่แหละผมรอให้สมมติหมดก่อนเจอกัน
อยู่ข้างนอกตัวไหน
นี่ไงตาย
ตายไหม
โอเคตายเอ่อมันอยู่ห้องโค้กผม ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
สไนสไนตัวหนึ่ง
โอเคเพื่อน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 เกี่ยวแล้วไปว่าเหลือข้างนอก
เออ
<laughs> อืม
ไม่เจอคนเด้งเลยแต่ชนะขาดมาน้อง มึงแค่มีโปรเวียดนามโง่เฉย โปรเวียดนามไม่แดกวะเนี่ยไม่ได้ยิงเนาะ ไปไหนวะ มึงได้มึงได้ เดี๋ยวบนนี้มีตัวนึงเราเดี๋ยวผมดูกลางก่อน หาย ในจริงมันก็มาเก็บเพิ่มมาดิ ฟืบ ไปใส่วะ แต่มีอยู่นี่แน่ตัวหนึ่ง ไป บีไหม
อืมมาเลย
อาจจะดักบีนะระวังอนา
บี ผมไปให้หน่อยไม่ต้องห่วง คุณน็อตเสียง ตัวตัวหนึ่ง ตัวตัวหนึ่งชิดนี่ชิดลึกนี่
ไม่น่าเข้าอ่ะมีสโมองไหม
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
คุณน็อตมาผมไปให้ดูไว้
มีเขาไปเช็คนะ
โอ้ยมึงก็
กูรอยิงอยู่
มึงก็เดินให้กูยิงเลยมาอ่ะวางเลยวางเลย โอเคพอรู้แล้วอยู่ไหน ไม่น่าจะไม่มีคนเด้งแล้วมั้งเนี่ย
รอยิงพร้อมกัน
เฮ้ยคุณน็อตตัวผม
กูบอกแล้วรอยิงพร้อมกัน
คุณน็อตเชื่อไหมมันจะปาดผม กูดีกางกันกูกางกันกูสมมติอ่าเชื่อไหมมันเจอมันเจอครบแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มาวะ เราปืนพกนะเว้ยรีบตายดีกว่าไหม
เอามาเลย
ว้าแม่ง
<laughs>
แม่งเอ้ย
ล้อหลอก
โอ้
เสีย เสีย
แม่งเอ้ยเสียเซลเลยเหี้ย
รีเฟกกลับมาโคตรไวเลย
แล้วไม่เข้าพอดีด้วยนะประเด็น แม่งเอ้ย